โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ เสนอ Health Secretary เลขาสุขภาพ by Samitivej ศรีราชา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Health Secretary เลขาสุขภาพรายการเพื่อสุขภาพดีๆของโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาค่ะ ใกล้จะปีใหม่กันแล้วนะคะ สิ้นปีนี้มี plan จะไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่า ถ้ามีนะคะอย่าลืมว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นได้เสมอ และก็ EMS and Trauma Center ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉินนะคะ ยินดีที่จะบริการแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะคะกับทุกท่านบนท้องถนนตลอดจนอุบัติเหตุฉุกเฉินต่างๆนะคะ สอบถามและรับบริการได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 038324111 ค่ะ เราดูแลคุณนะคะด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และก็รถพยาบาลที่ติดระบบ GPS จึงไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญค่ะ ไปติดตามชมนะคะ ช่วงที่น่าสนใจของทางรายการและช่วงท้ายเรามาพบกับโปรโมชั่นดีๆประจำเดือนกันค่ะ
ทุกความเชี่ยวชาญคือมาตรฐานเดียวกัน โรงพยาบาล Samitivej พร้อมดูแลคุณและคนในครอบครัว ด้วยแพทย์เฉพาะทางและการบริการที่เอาใจใส่ Samitivej สุขุมวิทศรีนครินทร์และศรีราชา มาตรฐาน Samitivej มาตรฐานหนึ่งเดียวที่ให้คุณวางใจ 038 320 300 Samitivej ศรีราชา One Samitivej Three Location
ช่วง Health Talk by Samitivej ศรีราชา
ท่านผู้ชมคะช่วง Health Talk ในวันนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมไปชมการวิเคราะห์หัวใจ ด้วยเครื่องวิ่งสายพานของศูนย์หัวใจ Samitivej ศรีราชา ซึ่งขั้นตอนและการทำงานนะคะ จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์หัวใจอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วหลังจากที่ติดตัว lead นี้แล้วเราจะมีตัวไหนต่อคะอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับในระหว่างที่ผู้ป่วยวิ่งสายพานเนี่ยนอกจากการมอนิเตอร์กราฟหัวใจขณะออกกำลังกายแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องบันทึกค่าความดันของผู้ป่วยในขณะที่ออกกำลังกายด้วยนะครับตรงเครื่องไม้เครื่องมือในการวัดตรงนี้เนี่ยเป็นการเพื่อช่วยป้องกันและเป็นการรักษาความปลอดภัยให้ผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ หลังจากนั้นที่ติดเครื่องมือเรียบร้อยแล้วก็จะไปที่เครื่องวิ่งสายพาน
ใช่ครับ ก่อนที่จะวิ่งสายพานแพทย์จะต้องประเมินความเสี่ยงของผู้ป่วยร่วมด้วยนะครับเช่นในผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องเข่าหรือมีปัญหาเรื่องไขข้ออาจจะเป็นข้อจำกัดในการวิ่งสายพานนะครับผู้ป่วยจะต้องไม่มีภาวะเรื่องของลิ้นหัวใจตีบรุนแรงเนื่องจากว่า ภาวะดังกล่าวอาจทำให้ผู้ป่วยมีภาวะเสียชีวิตเฉียบพลันในขณะวิ่งสายพานได้
ค่ะ
นะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดเครื่องไม้เครื่องมือในการมอนิเตอร์ผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วเราก็จะให้ผู้ป่วยมาที่ตรงลู่วิ่งนะครับลู่วิ่งดังกล่าวเนี่ย จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับลู่วิ่งที่เราเห็นกันในฟิตเนสแต่ว่าจะมีลักษณะที่แตกต่างอยู่ในบางจุดก็คือเครื่องวิ่งดังกล่าวมันจะค่อยๆชันขึ้นชันขึ้นทุกๆ3นาทีนะครับและอัตราความเร็วของเครื่องวิ่งมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นทุก3นาทีด้วยเช่นเดียวกันเพื่อช่วยดูว่าในขณะที่ผู้ป่วยออกกำลังกายในระดับใด ถึงเริ่มเห็นภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบถึงเริ่มเห็นกราฟมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนอกจากนี้แล้วเรายังสามารถที่จะช่วยบอกได้ว่าผู้ป่วยเส้นเลือดหัวใจตีบสามารถออกกำลังกายได้มากน้อยเพียงใดนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์อย่างมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
การวิ่งสายพานหลังจากที่ผู้ป่วยอยู่ในลู่วิ่งแล้วเนี่ยแพทย์ก็จะ กดสตาร์ทเครื่องนะครับ
step แรกอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่คะคุณหมอคะ
ครับอยู่ที่ความเร็ว 2.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งระยะของการวิ่งสายพานมันไม่ใช่เป็นจุดสำคัญในการบอกว่าพอหรือไม่พอนะครับแต่เราจุดที่เราจะดูก็คือชีพจรของผู้ป่วยนะครับชีพจรของผู้ป่วยว่าเมื่อชีพจรขึ้นไปถึง
ค่ะ
จุดหนึ่งทางการแพทย์แล้วเนี่ย ผู้ป่วยมีภาวะแน่นหน้าอกหรือมีกล้ามหัวใจเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าซึ่งจุดเป้าหมายของชีพจรในแต่ละช่วงอายุก็จะต่างกันนะครับเช่นในคนที่อายุน้อยๆยังหนุ่มยังแน่นเนี่ยเราสามารถให้ผู้ป่วยวิ่งจนกระทั่งชีพจรขึ้นไปถึง130ก็ยังมีนะครับแต่ในผู้ป่วยอายุมากเราจะยอมรับที่ชีพจรที่ต่ำลงมานะครับซึ่งมันจะมีสูตรคำนวณอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
และนอกจากนี้แล้วเนี่ย การที่เราดู ชีพจรมันยังสามารถที่จะบอกเรื่องของการตอบสนองในการรักษาได้ด้วยนะครับเช่นผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหลังจากให้ยาไปแล้วมาวิ่งสายพานดูว่ายังตรวจเจอชีพจรที่ผิดจังหวะอยู่อีกหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นตัวไกด์ในการรักษาได้เป็นอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างที่ผู้ป่วยวิ่งสายพานแพทย์ก็ควรจะต้องเช็คจากอาการและก็สายตาก็ต้อง เฝ้ามองดูกราฟหัวใจในจอมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่าในผู้ป่วยบางกลุ่มอาจจะไม่มีอาการแน่นหน้าอกให้เราเห็นแต่กราฟหัวใจมันจะฟ้องว่ามีภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบซ่อนอยู่ผู้ป่วยกลุ่มที่ไม่ค่อยมีอาการแน่นหน้าอกเช่นผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะครับเนื่องจากผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีภาวะของปลายประสาทเสื่อมอยู่ด้วยมักจะเป็นกลุ่มที่ว่ามือชาเท้าชาเหมือนที่เราพูดกันว่าเอามือไปแช่น้ำร้อนก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกแต่เส้นเลือดหัวใจตีบรุนแรงนะครับกราฟหัวใจในขณะที่เราดูเนี่ยมันก็จะมีการเปรียบเทียบกันระหว่างขณะที่ผู้ป่วย อยู่เฉยๆก็คือก่อนที่เราจะมาทำการวิ่งและในขณะที่วิ่งนะครับดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางใดนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีเกณฑ์ในการวินิจฉัยภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบ อยู่ประมาณ 3-4 อย่างนะครับ
ค่ะ
การวิ่งสายพาน ใช้เวลาในการวิ่ง เราก็จะดูตามชีพจร ของผู้ป่วยว่าถึง target แล้วหรือยังแต่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณไม่น่าจะเกิน10 นาทีนะครับ
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการวิ่งสายพานในการตรวจค้นหาโรคหัวใจหรือว่าสำหรับท่านที่เป็นแล้วนะคะก็จะช่วยกันวิเคราะห์เพื่อทำการรักษาในลำดับต่อไปได้ยังมีเครื่องมือตัวอื่นอีกไหมคะคุณหมอคะที่อยากจะแนะนำ
มีครับ เครื่องมือต่อจากนี้ก็จะเป็นเครื่องของอัลตราซาวด์หัวใจที่เรียกว่า Echocardiogram นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเครื่องมือนี้เนี่ยเป็นการให้เราเห็นกายวิภาคของหัวใจว่ากล้ามเนื้อหัวใจมีการบีบตัวดีมากน้อยเพียงใดมีภาวะของลิ้นหัวใจตีบลิ้นหัวใจรั่วหรือมีภาวะของลิ่มเลือดที่ค้างอยู่ในหัวใจหรือเปล่านะครับเพราะโรคบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
สาเหตุเริ่มต้นมันอยู่ที่หัวใจ แต่มีอาการแสดงที่ระบบอื่นเป็นระบบแรก เช่น ภาวะของอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับอัมพาตผู้ป่วยจะมาด้วยอาการแขนขาอ่อนแรง แต่ว่าสาเหตุมันเกิดจากลิ่มเลือดในหัวใจ หลุดออกจากหัวใจแล้วก็ไหลไปอุดที่สมอง
ค่ะเดี๋ยวจะให้เทคนิคเชียลเป็นผู้ดูแลต่อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะเชิญค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ
รางวัลคุณภาพที่สุดแห่งความภูมิใจจากโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา ประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานคุณภาพโรงพยาบาลระดับสากล JCI Joint Commission International Accreditation ประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานคุณภาพโรงพยาบาล HA Hospital Accreditation รางวัล PM Award 2009 Prime Minister's Export Award รางวัลประกาศเกียรติคุณประเภทธุรกิจบริการส่งออกดีเด่น ประเภทธุรกิจบริการรักษาพยาบาล รางวัล HMA Award 2009 ประเภทแคมเปญการตลาดโปรโมชั่นและประชาสัมพันธ์ดีเด่นประจำภูมิภาคเอเชีย โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา มาตรฐานคุณภาพระดับโลกแห่งแรกในภาคตะวันออก
ช่วง Health Care by Samitivej ศรีราชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในช่วง Health Care โดยหมอสายฝน จิตแพทย์ประจำโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหน่อยนะคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมสุขภาพยังแข็งแรงกันดีอยู่หรือเปล่าคะ ตอนนี้ค่ะมีผู้ป่วยหลายรายเลยค่ะมาปรึกษาเกี่ยวกับอาการปวดศีรษะ แต่วันนี้ค่ะหมอขอเน้นในกลุ่มของปวดศีรษะที่มาจากความเครียดกัน ลักษณะของอาการปวดศีรษะจากความเครียดนั้นเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะของปวดเหมือนมีอะไรมาบีบรัดที่ศีรษะ เหมือนถูกเข็มขัดรัดนะคะ ปวดตึงๆไม่เมื่อยพอรำคาญไม่ได้ปวดรุนแรงมากขึ้นนะคะ ปวดคงที่แบบนี้ประมาณ 30 นาทีไปจนถึง 3-4 ชั่วโมง และมักจะไม่ค่อยมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วย อาการปวดตำแหน่งที่เป็นได้ตั้งแต่ขมับนะคะ หน้าผาก กลางศีรษะ ท้ายทอย ไปจนถึงบ่าแล้วก็หลังนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีอาการปวดในลักษณะแบบนี้นะคะ ขอให้นึกถึงอาการปวดจากความเครียดไว้ก่อน แต่บางคนก็แย้งค่ะบอกว่าก็ไม่ได้มีความเครียดอะไรสักหน่อยจะเป็นได้ยังไง จริงๆแล้วปวดศีรษะจากความเครียดไม่จำเป็นต้องมีเรื่องที่เครียดเสมอไปหรอกนะคะ แต่อาจจะเป็นจากการใช้งานของกล้ามเนื้อสายตาหรือกล้ามเนื้อศีรษะมากๆ อย่างเช่นคนที่ทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนะคะ คนที่อ่านหนังสือแบบใกล้ๆประชิดใกล้ๆตาต่ำกว่า1ฟุตนะคะ หรือคนที่ต้องขับรถต้องเพ่งสายตานะคะ ตลอดเวลาก็มักจะทำให้ปวดศีรษะในลักษณะนี้ได้ค่ะ เมื่อคุณมีอาการแบบนี้แล้วนะคะการดูแลตัวเองเบื้องต้นเลยก็คือว่าถ้ามีอาการเล็กน้อยเนี่ย ขอให้นั่งพักสักครู่หนึ่งนะคะหลับตานวดคลึงบริเวณขมับแล้วก็ศีรษะสักครู่หรือถ้าปวดจริงๆอาจจะทานยา ลดอาการปวดเบื้องต้นอย่างเช่นกลุ่มพาราเซตามอลสัก 1-2 เม็ดก่อนนะคะเปลี่ยนอิริยาบถให้รู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดอาการปวดนั้นรุนแรงมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นปวดจนกระทั่งอาเจียนออกมานะคะมีอาการชาหรือว่าอ่อนแรงครึ่งซีกไปด้วยหรือว่ามีอาการตาลายตาพร่าซึ่งสงสัยว่าอาการปวดนั้นแตกต่างไปจากเดิมคุณก็ควรที่จะมาพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินอาการอีกทีนึงนะคะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะต้องบอกว่าอาการปวดจากความเครียดนั้นเนี่ยมันจะไม่พัฒนารุนแรงไปมากยิ่งขึ้นนะคะและควรที่จะแก้ที่สาเหตุก็คือความเครียดคุณควรต้องหาปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้คุณปวดศีรษะก่อนนะคะอย่างเช่นถ้าคนที่อดนอนคุณควรที่จะพักผ่อนให้เป็นเวลาสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายหมอก็ขอแนะนำว่าให้หาเวลาสักวันละครึ่งชั่วโมงค่ะยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายกันสักนิดนึงนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเปลี่ยนอิริยาบถบ้างเป็นระยะระยะทุกครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็นวดผ่อนคลายในบางคนที่มีอาการตึงหรือว่าปวดเฉพาะจุดจริงๆแค่นี้เองแหละค่ะอาการปวดศีรษะจากความตึงเครียดก็จะสามารถหายไปได้อย่างง่ายดายนะคะแต่สำหรับผู้ใดนะคะที่สงสัยอาการปวดศีรษะหรือว่าอยากจะต้องการรับการรักษาคำแนะนำจากแพทย์นะคะคุณสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่ศูนย์สมองโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาหรือถ้ามีอาการเครียดร่วมด้วยคุณก็สามารถที่จะมาปรึกษากับหมอฝนที่ศูนย์สุขภาพจิตโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ให้ชีวิตที่มีค่าของคุณอยู่ในความดูแลของเรา ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน Samitivej ศรีราชา EMS and Trauma Center พร้อมดูแลคุณจากอุบัติเหตุทุกสถานการณ์ รวดเร็ว ฉับไว ปลอดภัย ด้วยทีมแพทย์เฉพาะทาง พร้อมอุปกรณ์การแพทย์ที่ครบครันได้มาตรฐาน เคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้ทันที ด้วยรถพยาบาลระบบ GPS จึงไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญ เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน Samitivej ศรีราชา บริการ 24 ชั่วโมง โทร 038 324 111
วันนี้ปัญหาเรื่องกระดูกและข้อของคุณจะหมดไป Bone and Joint Center ศูนย์รักษากระดูกและข้อ Samitivej ศรีราชา มาตรฐานคุณภาพระดับสากล ตอบทุกโจทย์ทุกการรักษากระดูกและข้อ โดยแพทย์ทีมผู้เชี่ยวชาญ และเครื่องมือการรักษาที่ครบครันทันสมัย จากศูนย์การดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุทางด้านกระดูกและข้อ ศูนย์ผ่าตัดข้อเข่าเทียม ข้อสะโพกเทียม และกระดูกสันหลัง ศูนย์การรักษาด้วยการส่องกล้องข้อเข่าและข้อไหล่ ศูนย์การรักษาอุบัติเหตุทางมือและอุบัติเหตุจากการทำงาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและเวชศาสตร์การกีฬา เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ ศูนย์รักษากระดูกและข้อ โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา ไขทุกข้อเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สอบถามโทร 038 320 300
ช่วง Health Sport by Samitivej ศรีราชา
สวัสดีครับ พบกับช่วง Health Sport ครับ วันนี้ครับเป็นการออกกำลังกายสำหรับกล้ามเนื้อหลังนะครับ เริ่มต้นเราจัดท่าอยู่ท่านอนคว่ำนะครับทำมือเป็นรูป Diamond Shape ครับวางหน้าผากลงไปบน Diamond Shape นะครับไหล่สองข้างแยกออกนะครับศอกแยกออกสบายๆนะครับ หน้าท้องเกร็งแขม่วครับ ขาสองข้างเหยียดออกตรงนะครับ เอาครับ เริ่มจากนะครับ หายใจเข้าครับ เกร็งแขม่วหน้าท้อง หายใจออกครับ ยกศีรษะกับไหล่ขึ้นมาครับ หน้าท้องเกร็งแขม่วครับ ยกขึ้นมือเล็กน้อยด้วย ให้ศีรษะเป็นแนวเดียวกับลำตัวนะครับ หายใจเข้าครับ ลงไปช้าๆ หายใจออกครับ ขึ้นมาครับ ดีครับ ค้างไว้ครับ หายใจเข้าครับ หายใจออกครับ ค่อยๆวางตัวลงไป สำหรับท่าต่อไปครับ หายใจเข้าครับ เกร็งแขม่วหน้าท้อง หายใจออกครับ ขาสองข้างครับ เหยียดให้ตรงและยกขึ้นมานะครับ ไม่ต้องสูงมากนะครับ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อหลังทำงาน หายใจเข้าครับ ลงช้าๆ หายใจออกครับ แขม่วหน้าท้องและยกขาสองข้างขึ้นมาครับ ดีครับ หายใจเข้าครับ ลงช้าๆ รีแลกซ์กล้ามเนื้อหลังเล็กน้อยนะครับ ด้วยการส่ายหลังเบาๆนะครับ ให้สุดคลายนะครับที่หลัง ท่าต่อไปครับ มือและขาสองข้างครับ เหยียดออกตรงนะครับ ศีรษะก้มลงนะครับ หน้าท้องเกร็งแขม่วครับ หายใจเข้าเพื่อเตรียม หายใจออกครับ ยกศีรษะกับแขนและขาขึ้นมาครับ ให้ลำตัวอยู่แนวตรงครับ เอาละครับ ต่อไปครับ หายใจเข้าแล้วออกครับ ตีมือขาสลับกันคล้ายๆว่ายน้ำครับ เข้าแล้วออกครับ หน้าท้องยังเกร็งแขม่วตลอดเวลาครับ หายใจเข้าออกหนึ่งครั้งครับ ค้างไว้ครับ หายใจเข้า หายใจออกครับ วางศีรษะและขาลงครับ ส่ายหลังเบาๆครับ เพื่อคลายกล้ามเนื้อหลังครับ สำหรับท่านี้นะครับ จะเป็นท่าออกกำลังกายสำหรับกล้ามเนื้อหลังนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีกล้ามเนื้อลำตัวและหลังไม่แข็งแรงนะครับ หรือว่าผู้ที่เริ่มมีอาการปวดหลังนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องการออกกำลังกายและการฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาครับ และพบกับช่วง Health Spot ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมนะคะที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและข้อหรือว่าอุบัติเหตุจากการทำงานตลอดจนนะคะการเล่นกีฬาและผลกระทบกับข้อกระดูกของทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะ Bone and Joint Center ศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาล Samitivej Sriracha พร้อมกับทีมแพทย์เฉพาะทางนะคะหลายท่านทีเดียวเปิดให้บริการแล้วสอบถามได้นะคะที่ 038-320-300 ค่ะขอปิดท้ายด้วยโปรโมชั่นที่น่าสนใจประจำเดือนนี้นะคะกับการประกันราคาผ่าตัด 60 รายการทุกท่านสามารถที่จะผ่าตัดได้นะคะมีการการันตีราคานะคะค่าแพทย์ค่ายาแล้วก็ตลอดจนการรักษาอยู่ที่การประกันราคาสอบถามได้ค่ะที่โปรโมชั่นพิเศษดีๆแบบนี้นะคะกับ Samitivej Sriracha ก่อนจากกันไปนะคะเราบริการตลอด 24 ชั่วโมงกับโรงพยาบาล Samitivej Sriracha สนใจข้อมูลสุขภาพหรือว่าเข้าไปเยี่ยมชมเราได้ที่ www.samitivejhospitals.com วันนี้ Health Secretary ขอลาไปก่อนนะคะพบกับเลขาสุขภาพในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
พ่อแม่ชวนลูกมา คุณยายชวนคุณตา มาเพื่อรักษา สุขภาพไง